ใครเป่าจ๊ะ
ใครเป่าจ๊ะ
พี่ไม้มาสิ
น้องเชอเป่า
ไม่มาช่วยลูกเลยเหรอ
มาเลย
มาเดี๋ยวนี้
เจ้าของวันเกิดกี่ขวบ
5 ขวบ
5 ขวบ
ดีสิครับ
5 ขวบจะไม่ร้องไห้แล้วใช่ไหม
ใช่
อ้าว
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you.
เย้
อ่านก่อน
อธิษฐานก่อน
ไอ้ผ่านก่อนเร็วหลับตา
เลย
อธิษฐานก่อนนะน้องจะไม่ร้องไห้ไปโรงเรียนแล้วค่ะ
เย้ เย้ เดี๋ยว
เป่าลูก
เอามาเป่าเร็ว
เป่าเลยช่วยกันเป่า
หนึ่งสองปึ๊บ
ฮุบเลยฮุบเลยอ้วน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนูไม่เป็นไร
อยากให้จำปาด้วย
เอาเป่าด้วยพร้อมกัน
สามคนเลยพร้อมกัน
เป่า หนึ่งสองสาม
เออ
เลย
โอ้ช่วยกันลูก
เออ
โอ้น้ำลาย
โอ้โหโอ้โหอ้วนเอาอีก อีกทีนึง
ที่มาปวดอาหารสุดท้าย
เร็วพี่มาเป่าเร็วมาเร็ว
ปวดหน่อยเร็ว
ให้น้องหน่อย
เร็วเป่าน้องหน่อย
เอ้ยเออกี่ขวบแล้วน้องเชอ
5 minutes.
5 minutes 5 years.
5 minutes.
No 5 นาที
5 year.
ไปเยี่ยม
5 year.
Minutes.
Year.
เอาของขวัญใครคนแรก
เอาของขวัญใครก่อน
เลือกก่อนเอาใคร
ไม่
ใคร
เอาของใคร
พี่ใหม่
พี่ไม่มา
เอามา
ขวัญอยู่ไหน
อย่าบอกนะว่าไม่มีอ่ะอย่าบอกนะว่าไม่มี
ดักฟังด้วยนะ
สุดท้ายได้ไหมพี่ไมค์ขอเป็นคนสุดท้าย
ดัก
เขาขอเป็นคนสุดท้าย เขาขอแบบว่าให้คนอื่นก่อน อ่ะก็ได้
ยายา
อะไรนะ
ไปเตรียมก่อนไปเตรียม
ให้กล่องจุ่มแล้วตกลงต้องให้คนเดียวหรือให้สองคน
นั่งอยู่สาม
Minutes.
แปลว่าอะไรวะ 2 minutes
ได้สอนมาแค่นี้2 นาที
ตกลงต้องให้คนเดียวหรือให้สองคน
สองคน
Minutes.
2 minutes two people.
ทูพี่พ่อลูก
Two people.
Minutes, 2 minutes.
2 minutes คือ2 นาที
Minutes, 2 minutes.
อ่ะโอเค อันนี้ไปซื้ออ่ะแชมป์ย่าให้แบ่งกันเอายิบเออ ให้แล้วนะสองคนแบ่งกันนะ โอเคนะ
ต่อไปใครคะเลือกเลยค่ะ
คนนี้คนเก็บสวย
คนสุดท้าย
คนเก็บสวย
พี่ไม่มา
กลับมาให้แล้วเปิดให้ละอ่ะตัง
กล่องจุ่ม
นี่ไงก่อน
อยากตาเปิดกล่องจุ่ม
เรียก
มาก็เป็นเดินเลยเดิน
จ้าอุ้ยอุ้ยตัวไหนนะ
ป้าแหนของป้าแหนแล้วก็รู้เลยว่าที่ไหนมาจากป้าแหน
ต่างหากของข้าต่างหากของข้าต่างหากอันเนี้ย
คนต่อไปคือใคร
ป้าแดด
โอเค
ให้
ของ
ให้ตรงไหมที่เขา
ของข้า อ่ะอยากแอบดูเอาไปเลยหมดเลย
เก็บก่อน
ไปเลยเก็บก่อนแล้วเอ้ย
ต่อไปของใคร
ใคร
ของใคร
อยากได้ของใคร
ต่อ
ลุงตั้ม
เออนี่เตรียมมา
ตั้มเตรียมตัวมาหรือเปล่า
ตั้มเตรียมตัวมา
ตายแน่
นี่เอาไว้ พอแล้วหนึ่งจุ่มนี่โหยเธอกล่องจุ่มเยอะมาก
อ้าว
ของใครต่อของใครต่อ
ต่อไปใครต่อ
ใครต่อ พี่เป้
แย่งคนแย่งคน
เปลี่ยนคนเปลี่ยนคน
พ่อแจ๊ค
พ่อแจ๊
อยู่บนโซฟาอยู่บนโซฟา ข้างนอก
ปีไหน
ของพ่อแจ๊คต่อ
โดและนกวี
ไม่ใช่
ใช่
คุณลุงใช่นี่ป่ะโซฟา
โซฟาข้างนอก
อันนั้นของแชมป์
แกะ แกะเอง อ่ะแกะแกะแกะก่อนแกะก่อนอึ๊บเอาพี่เป็นช่วยน้องหน่อยลูก
พี่ปอช่วยน้องหน่อย
เห็นแล้วตัง
เฮ้ยใช่เปล่า
เห็นแล้วตัง
ช่วยแกะก่อนช่วยแกะ
เห็นแล้วตัง
แกะเลยแกะเลย
ฉีกเลย
ว้าวอุ้ยเชอร์
ตัง
ฉีกเลย
เดี๋ยวเราเอามาดูซิสวยไหม
ร้อย
ต้องช่วยแกะต้องช่วยแกะ
จุ่มดีกว่า
แล้วแรกกับของว้าเลย
หันมาให้ดูหน่อยหันมาหันหน้ามา
ไหน
ถือใหม่หยิบใหม่หยิบใหม่หยิบใหม่
ว้าว
นี่
ว้าว
ใหญ่กว่าตัวอีกอ่ะของใครต่อไป
อ้าวของใครจะบ้างไว้บนโซฟา
เอาแล้วมาไม่มาเหรอ
ไหนอันไหนต่อของใครต่อของใครต่อของใครของใครพี่ใหม่เอาไปแล้วไง ฝั่งนี้หมดแล้ว
หมดเลย
เหลือใครแม่ตั๊กเออ
โอ้ยต้องตื่นเต้น
ตื่นเต้นแน่เลย
ได้กับจุ่มเยอะจัง
เออ
ใจของจุ่ม
ไม่ขายก็จะเก็บไว้เองสะสม
อุ้ยของแม่ตั๊กอะไรนะ ของแม่ตั๊กอะไรนะ
ตังแม่
ของแม่ตั๊กอะไร
อุ้ย
แล้วดึงให้น้องแล้วดึงให้ดูหน่อยพี่ปอจับให้น้องหน่อย
หันด้านนึงหันด้านนึงว้าว
โอ้ย
แป้งฟ้า
ของแม่เยอะจังอ่ะ
ของใครอันนี้ โอ้ โห เชอแบ่งป้าหน่อย
ได้ตังค์เยอะ
แบ่งป้าหน่อย โอ้
แบ่งหน่อย ขอแบ่งยาย่าหน่อย
หายป่ะ
อาตอบ
กล่องเปล่าเนี่ยนะ
ได้
ให้กล่องเปล่า
ต่อไปใคร
คิวต่อ
ต่อไปใคร พี่อะไร
ป้าแน
ป้าแนนนะป้าแนนมา ป้าแนน
พี่นาวิฝากมาด้วยนะ
เอออ่ะป้าแนนก่อนป้าแนนก่อนโอ้
มีสองกล่องอยู่ในนี้
กล่องอะไรนะ อุ้ย
เฮ้ย
กล่องอะไรนะ
แกะให้หมดก่อนนะมี
ช็อกโกแลต
เอ้ยมันมีอีก มันมีอีก
นั่งก่อนนั่งก่อนสิ
อุ้ยเอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วอ้วนเซอร์ไพรส์เลย
ระวังนะแมงสาบหรือเปล่า
และแอนขนมและ
มันมีกล่องอีกนะมีกล่องอีกนะ
ดูก่อน
มันมีข้างในอีกลูก
อุ้ยเอาแล้วเฮ้ย แล้วแมงสาบแล้วนะ
กล่องอะไรกล่องอะไร
ยา
ว้าว
รวยว่ะ
วันนี้รวยแล้วเนี่ย
ไม่มีใบ
ป่วยบ่อยเปียกระปุกออมสินก่อน
โอเค ไปเอากระปุกออมสินไปเอากระปุกออมสิน อ่ะพี่ไปไปต่อ ใครนะ พี่ปอน ว้าวกล่องใหญ่เลย
อ่านด้วยอ่านด้วย
อ่านไม่ออก
เขียนเยอะใช่ไหม
แม่แน่
แม่แนนต่อเลย เออ
ไม่แกะดูเลยนะเหรอ
ยังใช่ไหม
โอ้โห
ว้าว อุ๊ย อุ๊ย
ลูกใครอ่ะ
มีรูปด้วย
เหมือนไหม
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เร็ว
อยากให้ทำไม
ใครขำอีกแล้ว
ใครขำอะไรทำไม
ใครข มันติด มันติด โอ้โหว้าวโน่นโน่นเดี๋ยวเชิญต่อได้ต่อได้ ต่อได้ต่อได้อ้วนต่อได้ มาโอ้
ไหนเอาลูกขึ้นมาถ่ายก่อน
ทำไมเธอได้เงินเยอะจัง
เออ
เยอะมาก
ป้าแนน
ป้าเนทให้แล้วไง ให้แล้ว
เหลือใครเนี่ยเหลือใครหมดแล้ว
ป้าเพนเอาแล้ว เอาแล้วงานงอกแล้ว นี่ไง เอามาไปไปไป
ไหนก็ไม่สน
ได้เยอะกว่าใคร
เออเหลือใคร
ลูกตั้ง
ลูกตั้มให้แล้วลูกตั้มให้แล้ว
หมดยัง
อ่ะพี่นุ่นพี่นุ่น
แกะเร็วๆ
เออ
ขอบคุณค่าด้วย
แกะหมดเลย
เหลือใครเหลือพี่เป็น
หมด
เหลือพี่
ยัง
เออเหลือพี่เป็นปะ
ไปค่ะ
ใครข
แล้วเธอต้องอ่านอันนี้ก่อน
ำเออต้องอ่านด้วย
อ่านไม่ออก
อ่านภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษอ้วน
อ่านให้ฟังหน่อย
โอ้อ่านไม่ออกไม่รู้ว่าอ่านตรงไหน
อะไรอีกเหลือของ
เหลือของพี่มามีพี่มามีนี่ของพี่มามีมี ว้าว อะไรนะ
นี้เหรอ
ใช่ แกะดิ เอาขึ้นมาดิลูก
นี่มาหนูเรียนหนังสือของเคอรี่ก่อนเหรอ
ใช่ ดึงเลยลูก ว้าว
ตังอีกแล้ว
เออ
โอ้วันนี้รวยมากเลย
วันนี้รวยมาก
ตัวเองสั่งเอาไว้
โอ้
อย่างเดียวอ่ะ
โอ้ อุ้ยยังไม่หมดยังไม่หมด หมดยัง หมดยัง เดี๋ยวค่อยเช็ดลูก ไป ดึงเลย อุ้ยมีอีกอ่ะ
สิลูกดึงตรง
ดึงสูงๆเลยอ้วน เอาขึ้น เอาขึ้น ดึงขึ้น เออ เออโอ้โหทั้งหมดทั้ง เออ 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 ว้าว เยอะเลยอ้วน เออ แล้วก็ไปล้างเลย
คือพูดแล้ว
พูดแล้วไปเลย เดี๋ยวให้ล้าง เดี๋ยวให้ล้าง
เธอ
มา
เราเจ้าภาพจะเลี้ยงอะไร
เจ้าภาพเลี้ยงอะไรคะ
ไม่เลี้ยงอะไร
มี มี
ข้าวซะด้วยดิ
โอ้โหรวยมากอันเนี้ย
เธอแล้วเธอคะ
เล่นเลย
ยายเชอ
เธอบอกให้ป้าปอซื้ออะไรมาให้นะ
เซฟเต็มแล้วลูกวันเนี้ย
ซื้ออะไร
ป้าปออะไรนะ
ไอโฟ
ไอโฟนอะไร
รอไปเลย20อ่ะ
ไอโฟนอะไร
30
ไอโฟน30
โอเครอไป
ไอโฟน30
ไหนดูดิ เอาตังค์ไปทำอะไรอ้วน
โอ้เขาใส่อย่างนั้น
โอ้ใส่ตู้เซฟ
เอาไม่หยอดทีละใบแล้วเหรอ
ลงหมดแล้ว เอาตู้เซฟ
ไม่ทันใจเนาะ
เออ ใส่ตู้เซฟ
แล้วช็อกโกแลตข้างเป็นหมันเลยนะ
ใช่ไม่สนใจช็อกโกแลต
เจอได้ไงทำไมไม่ใส่
มีอีก
เขาไม่สนใจขนมขนมเลยทั้งนั้นน่ะ
ฝากตังค์
ไอ้ทำไมไม่แกะแต่เมื่อกี้เอาใส่
มันไม่ได้
นี่ไงเข้าไปแล้วปะ
เปิดแล้วก็ใส่เลยไงเร็วดิ
ฝากตังค์เข้าแบงค์ นี่ไงอ้วน ไป
จะได้กินไหมเนี่ย
มันเต็มหรือเปล่าลูก
เต็ม
เต็มจ้า
ไม่รับแขกเลยเก็บเงินอย่างเดียวเลย
อะไร
ป้าหอมพี่ได้ไหมอ่ะ
เฮเชอร์จะเอาตังค์ไปทำอะไร น้องเชอร์ น้องเชอร์ตังค์เยอะจะเอาไปทำอะไร
เออเอาหอบใส่
เร็วบอกหน่อย
เขาก็เต็มเดะ
ฮะ
เต็ม
เอาไปเถอะ
ตังเต็ม
ไม่ ตังค์เยอะจะเอาไปทำอะไร
ให้ทำไมเนี่ย
รายการมากวันนี้ตังค์แล้ว
แล้วเธอบอกแม่ว่าไงอยากคืนตังเหรียญไม่ใช่เหรอตอนแรกอ่ะ
ใช่
ไม่ได้สั่งตั้งใจ
แม่แนนก็ทำตามโจทย์ทุกอย่างผิดอะไร
เอาแกะ
แกะแกะ
ของใครอันนี้
ไม่เอาโน่น
เอาไอ้นุ่น
อยากแกะบู
ตังเหมือนกัน
เก็บ
เป็นบ้า
ดีนะคะ
เก็บ
ถ้ารู้ทางเลยอ้วนเนี่ย
หันมาทางนี้ได้ไหมอ่ะ
ขอโชว์หน่อยดิ
อ้วนป้าของแกะกินได้ปะ
อ่ะไม่
โอ้ไม่ให้ด้วยเหรอ
ใช่แล้วเอาคืนได้ยังไง
แกะก่อนแกะก่อน
อ่ะแกะก่อน แกะมาให้แม่ตั๊กดูหน่อยสิ เธอหันมาหน่อยสิ
หันให้กล้องหน่อยค่ะ หันให้กล้องดูหน่อยค่ะ
โอ้อะไรนะ
ให้แกะช่วยไหม
เฮ้ยแกะไม่
ได้แล้วเธอได้แล้ว
ไปหากรรไกรด้านนู่นอะทำให้มันลำบากจังเลย
กล่องอีกแล้ว
กล่องจุ่มก็เล็กเลือกกล่องจุ่มอ่ะ
ดูนี่คืออะไร
เต็งก็สั่งกล่องจุ่มเลยอ่ะ อ๋อไปรษณีย์มาส่ง
เก็บเงินปลายทางด้วยค่ะ
แกะไม่ได้
ไอ้นี่ชอบใช้กำลัง
เออกันแหละ
หาให้
ก็เพนได้แล้วเกือบแล้วเอาตังใส่ตังใส่
ของพี่โปรดของพี่โปรดเอาโปรดไปเอากัน
เขาไล่แกะอยู่ ไม่ คือต้องการกล่องจุ่มกับตังแค่นั้นแหละ
อยากจะรู้ว่ามีตังค์ไหม
เออ
หน้าเปลี่ยนเลยช็อกโกแลต
แดนวันหลังใส่มา50ก็ดีใจแล้ว
เฮ้ย
แกะตรงนี้แกะออกไหนป้าตัดให้แกะดึงออก
เอาเยอะด้วยนะ
เขาบอกว่า
ระวังมือนะลูก
เขียนผิดไม่เป็นไรชื่ออ่านไม่ออก
เขียนให้
อีกแล้ว
เปิด
ระวังระวังค่ะดี
นี่ของใครนะ
ของมาโป
เดี๋ยวป้าเปิดตรงนี้ให้
ๆเธอคิดว่าเป็นอะไรก่อน
เชิญทายสิว่า
เธอทายว่าคือเป็นอะไร
ไม่ใช่เหรอ
ตายแน่
ไม่ได้ลูกไม่ได้ลูกไม่ได้ลูกไม่ผิดหวังนะกับเพื่อนก็เอาเลย
ใครก็ได้อ่ะขอให้เป็นตังค์
ตังเหรียญไม่เอา
นี่มันลูกแม่ค้าชัดๆเนี่ย
ไปเปิดไปเปิดให้
ได้อ่านไม่ออกเข้าใจไหม
โอ้
เยอะขนาดนี้อ่ะนู่นไปโชว์ฝั่งนู้นนี่ไปโชว์นู่นไม่สนไม่สนใจเลย
อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
โอ้
ตาย
โหอะไรอ่ะ
ไหนดูซิอุ้ยสวยเออมีถูกใจแล้วหนึ่ง
หน้าที่ออกไปแล้วถูกใจอ่ะ
หมูแดงหมูแดงมาหมูแดงหมูแดง
ไหนเต้นให้ดูหน่อยค่ะ
เอาโชว์
ของพี่แชมป์อะไรนะ
พี่แฮมอะไรเปิดก่อนโหไล่เปิดหมดเลย
อยากรู้หาตังค์
หาตังค์
ก็รู้แล้วไม่ได้ต้องการอะไร
ไม่เป็นไรลูกกันไกลข้างหลัง
เลยอันไหนไม่ถูกใจ
นี่ไง
นี่ไงไกลอยู่หลังนี่ไง
อ๋อมีโอเค
กันไกลหน่อย
นี่ค่ะอ๋อนั่นไงพี่แชมป์เปิด
เก็บของใครของมันอ่ะพี่แฮมให้น้องเปิดเองตัดให้น้องเฉยๆลูกอ่ะเชิญพี่เพนตัดให้แล้วค่ะ
เปิดกล่องของขวัญยังห่วงของเล่นอยู่ได้ไหม
เออหัวของเล่นค่ะ
ไปเปิดตรงนี้
ไหนให้แม่ดูกล้องสิ
อุ้ย
อุ้ยลายเลย
แสดงว่าแม่รู้ใจน้องมานะ
นี่
ไม่เห็น
เก็บก่อนเก็บก่อน
เต้นทีนึงเต้นทีนึง
เก็บก่อน
เก็บเก็บ
รวยแล้วเนี่ย
เจอมีอีกถุงอีกซอง
ด้วย
เอาวางก่อนเอา
แกะยังไง
Happy New Year นะ
เขาไม่ใช่ให้แกะ
Birthday นะ
เขาไม่ได้ให้แกะ
อันนี้
เขาให้มี
ต้องแกะปะต้องแกะ
โอเค โอเค ตอนนี้เจ้าภาพเลี้ยงข้าวเลี้ยงเค้กได้แล้วนะคะ
กระปุกออมสินเต็มแล้ว
โอ้ย
ยังใส่ไม่หมดเลยเนี่ย ใส่ไม่หมดเลยลูก
แจมก่อนอ่ะ
อย่างนี้ต้องทำไงซื้อเพิ่มป่ะ
นี่ไงเธอ
ซื้อหมูเพิ่มเนี่ยยาวเลยเนี่ย
เธอจะจัดการยังไงเงินเยอะแยะขนาดเนี้ยฝากแม่ไว้ไหมลูก เธอฝากแม่ไว้ไหมทำไมอ่ะ เราเป็นแม่ลูกกันนะ
กำจุ
ก็มีเงินนั่นน่ะ
จุ่มเลยจุ่มเลย
เห็นไหม
เออรูปเธอมีเงินเงินขโมยดีนะ
ดีใจจังเลย
อยากได้สีชมพูใช่ไหม
แอบดูเหรอ
ไม่ได้ดูก็เห็นเจ้าเปิด
รอบตัวแล้วไง
ไม่
รอบตัวแล้ว
ค่ะ
บ๊ายบาย
เปล่า
เฮ้ยใช่ที่ไหนล่ะ
ชอบเหมือนกัน
ก็เหมือนกันเหรอ ชอบไหมต้องจุ่ม
อันนั้นของคุณเพชรนั่นน่ะ
ตัวสีเขียว
ตัวสีเขียว สีอะไรอ้วน
ตั้ง
ใช่เหรอดูสิ
ของใคร ของใคร
โอ้ของใคร
ของใคร ของใคร
ปลาแพร
ขอบคุณค่าก่อน
พี่เพน
ขอบคุณค่าก่อน
ขอบคุณค่ายัง
เต้นก่อนเลยเต้นก่อนที่เหมือนในคอนเสิร์ตน่ะ
หมูเด้งหมูเด้งอะไรโอ๊ย
ไม่ยอมเปิดของเขานะวางไว้เลยนะ
เห็นเป็นกล่องแบบ
กล่องเล็ก
ไหนหมดยัง
ครบยังครบ
เปิดทุกกล่องหรือยัง
ครบยัง
ดูอันไหนยังไม่เปิด
อันไหนอีก
หมดหมดแล้วยัง
อ่ะอะไรคะ
โอ้
เป็นร้อยร้อยอัน
เออ
เต็มครบแม่เป็นร้อย
เปิดได้ทุกวัน
เค้กแค่23
เธอรักเค้กฉันหน่อยเธอ
มันดึงตังออกมาแล้ว
มาเปิดเหยียบกล่องออก
เน็ต
อันไหนไม่มี
โอ้ไหนขอดูบ้าง
โครามี
โอ้โหให้ใครอันนี้ให้ใคร
โครามี
สีม่วงให้ใคร
ให้ใคร
สีม่วงให้ใคร
โครามี
ใครไม่ต่อย
ไม่ให้ใคร
เอาไว้ขายปะ
เอามาขายฉันเหรอ
ประเด็นต่อย
เขากลับมาขายฉันเหรอไหนต่อไหนต่อ อันนี้แกะเอาไว้ข้างนอกโอเคนี่คือตรงนี้ไหนต่อ
ไม่ชอบเนี่ย
เอาไม่ชอบเอางั้นอันนี้แบ่งให้ใคร
ปอมปอม
ปอมปอมน่ารัก
แต่ก็อาไปเถอะ
เออ ไม่แบ่ง
อันนี้มันเป็นกล่องส้ม
ใช่เลย อันไหนไม่ชอบมาแบ่งป้า
ได้ถึงรู้อ่ะ
เมื่อคืนเห็นคลิป
ไหนดูสิ
จะมีสีเขียวไอ้แกลตัวสาม
ตัวซ้ำให้ป้าไหม
ไม่
ไม่ให้ปอมปอมเหรอ อ่ะปอมปอม
ไม่
ฮะต้องแกะทุกกล่องเลยเหรอมันเน็ตเอามาให้เยอะไปไหมเนี่ยแกะทุกกล่องเลยอะ
ทุกกล่องเลยเหรอ แกะพรุ่งนี้ด้วยก็ได้ วันนี้เอา3กล่องพอสีอะไร
สีไปเรื่อย
สีอะไร
เรามีตัวสี
สีดำ อ๋อคุณมีสีดำ ว้าว
เรามีสีดำ
ใครชอบ พี่โปรดเหรอ
ไม่ให้
ไม่ให้ด้วย เชอเดี๋ยวค่อยแกะพรุ่งนี้ต่อได้ไหม
ไม่
ไม่
แกะให้หมด
แม่ยังไง
ขอกินเค้กได้ไหม
ขอกินเค้กได้ไหม
ตั้งเลยค่ะ
มา
อย่าห้องแกะจุ่มก่อน
โอเค
โครามิม่วง
สีอะไร สีม่วงเอามาแบ่งค่ะ
ไม่
เอาไปขายต่อแม่แนนไป ไปขายต่อแม่แนน
ขายต่อ
ไปแล้ว
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
แล้ว
บ๊ายบายค่ะก่อนเร็ว
ไปทำงานกับยาย่ามา
อะไรกันเนี่ย อะไรอ่ะ
อะไรกันเนี่ย อุ้ยสีดำอันนี้ป้าขอ
โคโรมิมันเยอะเกินไปเลยนะ
สองตัวเอง สองตัวเองสีดำอ่ะ
ช่วยอยากได้เมโลดี้ใช่ไหมได้
มีหรือเปล่าไม่รู้
อย่าเพิ่ง
ไหนจุ่มมานี้จุ่มมานี้กล่องไหนคนละมี
อยากได้สีแขกชิมไหมได้ตัวนี้ตัวนี้
สีอะไร สีชมพู
เย้
เฮ้ยไม่ได้กลับบ้านแล้ว